สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เอาอาหารไปใกล้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาหารมีน้อยๆนึงค่ะพี่น้อง พอดีเฮ็ดขนมปังแป้งมันเหลือ แป้งขนมปังเหลือก็เอาใส่รวมๆกันมาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศดี หญ้ากำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ที่เราหว่านหญ้ากันไว้พี่น้องเห็นบ่ กำลังเริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มจะขึ้นมาแล้วหน่อยๆ <laughs> อากาศเริ่มอุ่น หญ้าก็เริ่มขึ้นด้วยกันค่ะพี่น้อง ต้นไม้ดอกไอ้ใบที่ว่ามันแดงๆที่เราปลูกกันเนาะค่ะเนาะก็กำลังแตกค่ะพี่น้องค่ะ แตกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรออีกนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะรออีกนิดนึง ดอกไม้เขาก็เริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไก่เข้ามาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงบ่ได้เลยค่ะ มาเลยค่ะพี่น้อง ฮัลโหลฮัลโหล เป็นจังไดออกไข่กันหรือยังหือ ออกไข่กันหรือยัง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไข่ ว่ามื้อนี้เขาสิออกไข่ให้เราจักหน่วยเนาะค่ะเนาะ มามามา มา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  เนี่ยค่ะต่อยๆนะคะ เบิ่งน้ำก้นเขาต่อยๆนะคะไก่ เปิดประตูก่อนค่ะ โอ้ยประตูมันเริ่มเปิดยากแล้วค่ะมัน คล้ายๆว่ามันหน่อยลงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เปิดบ่ถนัดมือซ้าย ออกไข่กันหรือยังลูก ออกไข่จักหน่อยมื้อเนี่ยออกไข่จักหน่อยคุณแผนมาตินเบงใดคุ้มฟูงดีบ่ หืม อึ๊บ ไงง่องแป้ง <laughs> แป้งที่ขนมปังพี่น้อง <laughs> มันเหลือๆก็เอาใส่กันแหนะมาเนาะค่ะเนาะมันเป็นหยังดอกมันโลโลดีก็เป็น ตุยเป็นหยังไป นกจริงๆนกมันบินมาหลายรอบแล้วเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่ามันมีตะข่ายนะคะ มันเข้ามาบ่ได้เพราะซั่นไก่เราหายไปแล้วนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าถ้ามันฮู้หม้องมันก็มาเอาเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง เห็นมันวนมาหลายรอบแล้วนะมื้อน่ะ เอาไปเบิ่งไข่กันค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ว่าสิล้าง ล้างอันนี้แหละค่ะ ล้างมือไปล้าง มาล้างเนาะค่ะเนาะ เอาเครื่องมาล้าง พอดีแฟนต่อน้ำให้แล้วค่ะพี่น้อง แฟนต่อน้ำไว้หม่องนี้ ต่อน้ำมาล้าง น้ำดีแล้ว สะดวกสบายขึ้นมาแล้วค่ะหน่อยหนึ่ง เมื่อวานนี่เก็บกวาดหม่องนี้นิดหนึ่ง ดูดีขึ้นมานิดหนึ่ง ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ มื้อใดเฮาหยุดเวียกเฮาหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เวียกหลาย เฮ็ดงานนอกบ้านในบ้าน ไปค่ะ เก็บไก่ ไข่ไก่กัน แต่ว่ามันมืด พี่น้องสิบ่เหลียวบ่เห็นดอก มันมืด คิดว่านะ เหลียวบ่เห็นไข่ดอก พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ตาย ตาย สิได้เปลี่ยนอันนี้ให้เขาแล้วนี่ ป๊าด มื้อนี้พี่น้องค่ะ ป๊าด ไข่ขาวคือไข่ใหญ่แท้พี่น้อง ปกติมันไข่หน่วยน้อยๆเองเด้อค่ะ โอ้ย สามฟอง โอ้ย ชะนี ชะนีไข่ให้หน่วยบักใหญ่ ปกติไก่โตสีขาวนะพี่น้อง มันไข่หน่วยน้อยๆหนึ่งเด้อค่ะเนี่ย มื้อนี้มันหยังไข่หน่วยใหญ่ ไข่แฝด ไข่ดีค่ะ ไข่ดี ไข่ใหญ่ ไข่ไก่อารมณ์ดี มันก็ดีค่ะพี่น้องค่ะ แต่มันมืดค่ะ พี่น้อง เหลียวบ่เห็นดอก มื้อนี้เราได้ไข่ห้าฟองค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะคะเนาะ เกลี่ยไก่เสร็จ ขนมปังเฮาก็สุกพอดีค่ะพี่น้อง สุกพอดีเลย เฮ็ดขนมปังสดๆ เพิ่งสุกออกจากเตาใหม่ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหม ทำเองค่ะ ขนมปังเราก็ทำเองค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่กับสวนกับไก่ เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ อิหยังเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดล่ะค่ะพี่น้อง มันเรียนรู้กันได้เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดแล้วเฮาสิเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ หัดเรียนเฮ็ดคือกันค่ะพี่น้องค่ะลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดง่ายๆค่ะขนมปังเฮ็ดง่ายๆ โอ้กรอบนอกนุ่มในค่ะพี่น้องค่ะ